อยากรู้เรื่อง IS และ OS นะคะอาจารย์ ว่าแตกต่างกันยังไงและใช้แบบไหนดีคะ
ปัญหาของคนใช้กล้องดิจิตอลส่วนใหญ่นะครับ โดยเฉพาะยุคใหม่
อะไรก็รออะไรต่อมีอะไรร้องกันใหญ่
เขาก็บอกว่ามีระบบกันสั่นครับ คือหมายความว่าเวลาเราจับกล้อง เวลาเราจะถ่ายอะไรที่มันเคลื่อนไหวเร็วๆ เช่น ชิงช้าสวรรค์ รถแข่ง หรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาบอกว่าถ้าหากว่าเราถือกล้องไม่นิ่งก็จะเกิดการสั่นไหวนะครับ นี้ระบบ IS ระบบ IS นี่เป็นระบบที่เป็นเขาเรียกว่า ป้องกันการสั่นไหวได้ระดับหนึ่งนะครับ คำถามที่ถามมาถามว่า IS กับ OS เนี่ย มันเป็นยังไง IS กับ OS เหมือนกันครับ คือป้องกันการสั่นไหวนะครับ แต่ต่างยี่ห้อกันเท่านั้นเองนะครับ แต่ละยี่ห้อก็มีวิธีการของตัวเองที่จะบอกกับผู้ใช้กล้องว่า IS เป็นอย่างนี้ OS เป็นอย่างนี้นะครับ แต่ละยี่ห้อเรียกชื่อไม่เหมือนกัน แต่ทำหน้าที่คล้ายกันก็คือว่ามีการป้องกันการสั่นไหว เช่น 2 stop 3 stop หรือ 4 stop ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น ถ้าเราถ่ายภาพรถไต่ถัง เราถ่ายภาพเนี่ยแสงน้อยด้วยและยังเป็นกลางคืน มันก็อาจจะสั่นไหวได้ง่าย เขาก็เลยใช้ระบบนี้เป็นตัวช่วยนะครับนะฮะก็จะช่วยทำให้ภาพที่ได้นั้นนิ่งขึ้น หลายๆ บริษัทนะครับ ก็มีการโฆษณาด้วยลักษณะ ที่บอกว่า กล้องของยี่ห้อนั้นๆ สามารถป้องกันการสั่นไหวได้ 2 stop ถึง 3 stop แต่ผมอยากจะแนะนำท่านที่เป็นนักถ่ายภาพนะครับว่า ท่านควรจะใช้ ISO ให้สูงขึ้น และท่านควรถือกล้องให้นิ่ง
นี่อยู่ใกล้หนูแล้วไง
ก็จะไม่ต้องกังวลถึงเรื่องการสั่นไหว ถ้าถามว่าอะไรดีกว่ากันพอๆกันครับ
นี่ใกล้อย่างนี้ไง
เพราะความแตกต่างอันนี้ แต่ละยี่ห้อต่างก็บอกถึงความพิเศษของตัวเอง แต่ที่พิเศษที่สุดก็คือท่านผู้เป็นเจ้าของกล้องนะครับ ที่จะเลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับ